โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับ Diet นะครับ Diet War นะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็เราก็จะได้รับแหล่งข่าว แหล่งข้อมูล แหล่งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ เกี่ยวกับ Diet บางประเภทนะฮะ ที่มี สรรพคุณเหนือกว่าอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่น Low Carb Diet นะครับ ก็จะมี ทั้ง เขาเรียกอาจจะเป็นแนวอินฟลูเอนเซอร์นะครับ โอเค เพจนู่นเพจนี้นะครับ บอกว่า low carb diet ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด เพราะว่ามันคือทำให้คุณ ลดไขมันได้เร็วนะครับ ก็ เก็บ spare muscle ต่างๆนะครับ เป็นวิธี diet ที่ดีนะครับ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง คีโตนะครับ ketogenic โอเค คุณห้ามกินแป้ง ห้ามกินน้ำตาล ห้ามยังไงก็ได้ ทำให้อินซูลินขึ้นนะครับ ทุกอย่างเลย กินไขมัน กิน good fat กินเข้าไป ซดน้ำมันมะกอก ซดไปน้ำมันมะพร้าวเหี้ยหาอะไรแดกไป เพราะว่าร่างกายมันจะดูอย่างนี้นะครับ ก็จะมีอีกนะครับ มีPaleo diet นะครับ ห้ามไป cook นะครับ ห้ามไป ใช้ไฟกับอาหารเสียสภาพโปรตีนนะครับ fasting นะครับ ทุกคนต้องทำ fasting ห้ามกินอย่างอื่น ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แบบนี้ อย่างนี้เท่านั้น ต้องออกกำลังกายช่วง fast กิน feeding ได้แค่เวลาเท่านี้ ก็ มานั่งนึกๆดูนะครับ พิจารณาดูทั้งหมดนะครับ ผมเคยลองมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนที่ประกวด สยามคลาสสิกนะครับ ประกวดนี่ครับ สยามคลาสสิก ถ้วยนี้เลย สยามคลาสสิกปี 2012 นะครับ ผมใช้วิธี full ketosis diet เลยนะครับ full ketosis เลย ก็คือ ไม่กินแป้งเลยนะครับ ก็จะเป็นไขมันอย่างเดียว ต่อมานะครับ ตอนที่ผมประกวด Push and Pull นะครับ Muscle Factory นะครับ ตอนนั้นก็ cut weight ลงมานะครับ ตอนนั้นใช้ low carb นะครับ low carb อย่างเดียวเลย แล้วก็ มาช่วงนี้นะครับ Rashford Classic นะฮะ ช่วงนี้นะครับแข่ง Strongman นะครับ อันนี้ของปีที่แล้วนะฮะ ของปีที่แล้ว ช่วงนั้น ไม่มี diet นะครับ ไม่ได้ diet นะครับ ส่วน ช่วงนี้นะครับ ที่เพิ่งได้ที่2มาอีกก็คือ Strongman นี้อีกอันนึงนะครับ ก็ diet ก็จะเป็น Low carb นะครับ แล้วถามว่าอันไหนมันดีที่สุดในเมื่อมึงก็ได้ถ้วยมาทุกอัน นะฮะ สรุปสั้นๆเลยนะครับ พวกนี้มันคือแค่เครื่องมือนะครับ เราพยายามอย่าไปยึดติดนะครับว่ามันจะมี diet อันไหนที่ ทำได้ ดีที่สุดนะครับ นี่คือดีที่สุด มึงห้ามทำอย่างอื่น อย่างนี้ สมมุติว่ามี diet หนึ่งที่แม่งดีที่สุดจริงๆนะครับ คนอื่นก็ตายห่าไปแล้วดิ ใช่ป่ะ ก็ถ้ามึงไม่แดกอันนี้เพราะมันดีที่สุด มนุษย์โลกที่เหลือทั้งหมดก็ตายห่า นะครับ เพราะว่ามึงไม่ได้แดกแบบที่มันดีที่สุด ไม่ใช่นะครับ ร่างกายมนุษย์เราเป็น survival machine นะครับ ไม่ว่าแหล่งพลังงาน คุณจะป้อน fat ให้มัน คุณจะป้อน carb ให้มัน หรือคุณจะป้อนแต่โปรตีนให้มัน มันปรับตัวได้หมดครับ มันอยู่ได้หมด มันอยู่รอดในชีวิต มันอยู่ได้จนมันตายอะ ซึ่งตายใน condition ไหนก็แล้วแต่จะ dehydrate จะ degrading protein หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ มันอยู่ได้ <laughs> คือร่างกายคือฉลาดกว่าอยู่มากนะครับ มันไม่มีอันไหนดีที่สุดนะครับ ผมสามารถ proof ตรงนี้ได้ บอกตรงนี้ได้ เพราะว่าที่ไปประกวด Men Physique มารอบที่แล้วนะครับ ผมใช้แม่งทุก diet เลย ทุก diet เลยนะครับ ในเวลา 9 สัปดาห์นะครับ เปลี่ยนจากหมูเป็นซูเปอร์แมนได้ในเวลา 9 สัปดาห์ นะครับ โอเค ใช้ยังไง ผมได้ทำวิดีโออธิบายไว้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ main หลักก็ ทุกวันก็พยายาม low carb นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น calorie deficit นะครับ แล้วก็ carb มันอร่อยนะครับ ผมก็เลยชอบกิน ก็กินให้มันน้อยลงหน่อย แค่นั้นเอง แล้วก็ดูหลักพลังงาน balance activity เอ้า สรุปพรุ่งนี้มีงานแต่งงานต้องไปตอนเย็น ต้องไปกินนะเนาะ มันก็พูดตรงว่ามากิน ก็ fasting ไปทั้งวันเลยนะครับ เอ้า ตื่นมาอีกวันหนึ่ง มันยังมีพลังงานเหลือจากเมื่อวานอยู่ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ก็ว่างก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ งั้นใช้ ketosis แล้วกัน ไม่กิน วันนี้ก็ไม่กินแป้งทั้งวัน สรุปว่าใน1สัปดาห์ผมมี 4-5 diet ที่แม่งไม่เหมือนกันเลย อยู่นะครับ ผลสุดท้ายผลลัพธ์เป็นยังไง ได้ เพราะร่างกายแม่งทำได้ ร่างกายแม่งปรับตัวได้ ไม่ว่าคุณจะทำยังไง ถ้าคุณเข้าใจหลักนะครับ หลักการ thermodynamic ต่างๆนะครับ ว่า calories in calories out โอเค คุณภาพของ calorie meals timing กินอันไหนเมื่อไหร่ก่อนหลังนะครับ คุณสามารถใช้ diet ทุกอย่างได้นะครับ เพราะมันแค่เครื่องมือ มันเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยมันปี 2017 นะครับ เป็นยุคดิจิตอลแล้ว ทุกคนสามารถ มีตัวตนบนโลก อินเทอร์เน็ตได้หมดนะครับ ทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้ทุกคนได้นะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ ผมบอกเลยครับว่าต้องระวังต้อง careful กับข้อมูลที่คุณได้รับนะครับ ยิ่งคนไทยนะครับ ด้วยระบบการศึกษาแนวท่องจำที่เราเรียนทุกอย่างที่ทำมานะครับ มันสามารถทำให้เราตัดสินได้ง่ายเกินไปนะครับว่า อันนี้ถูก อันนี้ผิดไปเลยนะครับ มันต้องมีอันไหนสักอันหนึ่งซึ่ง ในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับ เราควรที่จะต้องแยกแยะข้อมูลให้ถูกนะครับ แหล่งข้อมูลที่คุณได้รับเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ ทุกอย่างมันประยุกต์ได้นะครับ พยายามอย่าปิดกั้นตัวเองไว้กับว่าโอเค เพราะว่า พี่ชินบอกว่าแดกแต่ผลไม้ดี ฉะนั้นกูแดกแต่ผลไม้ทั้งชีวิตอันอื่นแม่งเหี้ยหมด ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือผมเหี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอา influence ที่ผมทำไป แล้วมันผิดๆนะครับ ก็ไม่ถูกนะครับ งั้นสรุปเราควรจะทำยังไง เราควรจะทดลองแม่งให้หมดเลยครับ หาเวลา time frame ไปเลย แม่งเป็นกฎประจำที่ผมชอบใช้มากๆเลย คือกฎ 1 เดือนนะฮะทำไปเลย 1 เดือน fasting ไปเลย 1 เดือน ketosis ไปเลย 1 เดือน low carb ไปเลย 1 เดือน พยายามทำให้ได้มากที่สุด จดบันทึก จดบันทึก จดบันทึกนะครับ สรุปนะครับ ภายใน 3 เดือนนะครับ คุณก็สามารถรู้ทั้ง 3 diet แล้ว ถ้าเกิดคุณมีมากกว่านี้ คุณก็มี 4 diet 5 diet 6 diet นะครับ มันทำให้คุณรู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้นนะครับ ว่าคุณตอบสนองอะไรกับยังไงดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เราสามารถเอา diet ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการไปสู่ fitness goal ของเราได้ ไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาแล้วก็ตาม อยากจะหุ่นดี หรือว่าอยากจะแค่สุขภาพดี ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ หรือคุณอยากจะเป็น powerlifter เป็น bodybuilder เป็น crossfit เป็น strongman คุณสามารถประยุกต์ทุกอย่างได้นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้จักวิธีการใช้โภชนาการ ที่ถูกต้องนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปพูดเกี่ยวกับ Diet War นะครับ Diet อันไหนดีที่สุดนะฮะ มันจะดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณใช้มันเป็นนะครับ ไม่ว่าในกรณีไหนวินาทีไหน ใน situation ไหนนะครับ ในสถานการณ์ไหน ศึกษาเยอะๆ อ่านเยอะๆ ที่สำคัญที่สุดคือทดลองกับตัวเอง แล้วดึงพวกนั้นน่ะมาใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้อง ผมบอกเลยไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับ มันดีที่สุดก็แค่ ช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ก็ ขอบคุณเสื้อจากวีนัมด้วยนะครับ HeroAthletes ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ